มันก็บ่งบอกถึงเศรษฐกิจต่อไปอะค่ะพี่ เพราะว่าขนาดมาม่ายังแพง น้ำมันก็ขึ้นราคา ทุกอย่างก็ขึ้นราคาหมด
อืม
แค่ขนาดมาม่าที่เป็นของที่ถูกที่สุด ที่เราหวังพึ่งในเวลาที่ไม่รู้จะกินอะไร มาม่า มาม่าก็คือของที่เรานึกถึงก่อน แต่ก็มีการขึ้นราคาก็คงทุกอย่างก็คงต้องขึ้นไปหมด มันก็เป็นเงินเฟ้ออะค่ะพี่
อืม
ช่วงนี้ค่ะ
แต่นี้ถือว่าการใช้ชีวิตลำบากไหมครับถ้าเกิดเป็นลักษณะอย่างงี้ต่อไปเรื่อยๆครับ
มันก็ยากอยู่แล้วอะค่ะพี่ทุกวันนี้ก็ทำอะไรขยับตัวเงิน100 บาทซื้อข้าวมื้อหนึ่งคือได้แค่มื้อเดียวอะค่ะพี่
ไม่ซื่อสัตย์จะกินซื่อสัตย์ใช่ไหม
พรุ่งนี้ เฉพาะดีเซลครับแต่ตัวอื่นเขาก็ขึ้นมานานแล้วนะ
มันก็บ่งบอกถึงเศรษฐกิจต่อไปอะค่ะพี่ เพราะว่าขนาดมาม่ายังแพง น้ำมันก็ขึ้นราคา ทุกอย่างก็ขึ้นราคาหมด
อือฮึ
แค่ขนาดมาม่าที่เป็นของที่ถูกที่สุดที่เราหวังพึ่งในเวลาที่ไม่รู้จะกินอะไรมาม่ามาม่าก็คือของที่เรานึกถึงก่อน แต่ก็มีการขึ้นราคาก็คงทุกอย่างก็คงต้องขึ้นไปหมดมันก็เป็นเงินเฟ้ออะค่ะพี่
อืม
ช่วงนี้ค่ะ
แต่นี้ถือว่าการใช้ชีวิตลำบากไหมครับถ้าเกิดเป็นลักษณะอย่างงี้ต่อไปเรื่อยๆครับ
มันก็ยากอยู่แล้วอะค่ะพี่ทุกวันนี้ก็ทำอะไรขยับตัวเงิน100 บาท ซื้อข้าวมื้อหนึ่งคือได้แค่มื้อเดียวอะค่ะพี่มันไม่ใช่ใช้ได้ทั้งวันแล้วใช่ค่ะ
จากแต่ก่อนน่ะอยู่ได้ทั้งวันเลย ครับ
มันก็ เนาะมันก็ไม่อยากให้มันขึ้นน่ะค่ะ ค่ะ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่า ไอ้ราคาเก่าอยู่เนี่ยมันก็ดีอยู่แล้วอะถ้ามันขึ้นไปอีกมันจะเหมือนจะเพิ่มค่าใช้จ่ายขึ้นอีก
ครับ
เพราะว่าพวกเด็กหอเนี่ยเขาจะมีประจำอยู่แล้วไข่กับมาม่าเนี่ยเขาซื้อกันอยู่แล้วอย่างเพื่อนเพื่อนหนูเนี่ยเขาเรียนกันเขาก็เอาไปเก็บไว้
อ๋อครับ
ค่ะแต่ส่วนมากจะเป็นลัง ค่ะ
จะซื้อเป็นลังมันจะประหยัดกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
อืมโอเคครับ